สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาย้ายกระถางโรสแมรี่ด้วยกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ กระถางจะต้องมีรูระบายน้ำได้ดีนะคะ ดินจะต้องร่วนซุยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะลองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟนะคะ หินภูเขาไฟมีคุณสมบัติที่อุ้มน้ำได้ดีค่ะ และก็ไม่มีปัญหาเรื่องของเชื้อรานะคะ ลองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟสูงประมาณ 3 นิ้วนะคะ พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้ว เราก็ใส่ดินลงไปค่ะ ใส่ลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ประมาณครึ่งกระถางนะคะ เราเอากระถางโรสแมรี่มากะดูนะคะว่าได้ความสูงของดินในกระถางที่เราต้องการหรือยังนะคะ พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็คว่ำกระถางค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงกระถางออกมานะคะ เราก็วางโรสแมรี่ลงไปนะคะ ให้อยู่ตรงกลางของกระถางนะคะ เราดึงขุยมะพร้าวที่อยู่ด้านล่างของกระถางออกนิดหน่อยนะคะ เพื่อกระตุ้นให้รากเดินได้ดียิ่งขึ้นค่ะ วางลงไปให้อยู่ตรงกลางของกระถางนะคะ ค่อยๆตักดินลงไปนะคะ ให้รอบกระถางนะคะ โรสแมรี่มีประโยชน์และคุณสมบัติมากมายนะคะ เป็นสมุนไพรค่ะ จุดเด่นก็คือทำให้อาหารอร่อยกลมกล่อมนะคะ โรสแมรี่นะคะ สามารถนำไปแช่ในไวน์ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ โรสแมรี่นำไปผสมในแป้งขนมปัง จะช่วยให้นิ่มนะคะ แล้วก็ฟูมากขึ้นค่ะ โรสแมรี่นะคะ ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกได้นะคะ โรสแมรี่มีคุณสมบัติที่ช่วยลดอาการอักเสบได้ด้วยค่ะ รักษาไข้หวัดนะคะ แก้ไอ ทำให้ชุ่มคอนะคะ แก้อาการเมาเรือ วิงเวียน แก้ปวดศีรษะได้นะคะ โรสแมรี่นำไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย หยดลงในแชมพูสระผม ช่วยแก้ปัญหาคันศีรษะ และขจัดรังแคได้ดีนะคะ โรสแมรี่เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งที่น่าปลูกติดบ้านไว้นะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ นำไปวางไว้ที่มีแดดส่องถึงนะคะ โรสแมรี่เป็นพืชที่ชอบแดดตลอดทั้งวันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และมีสุขภาพที่แข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ